สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ แนวนะคะ แนวรั้วที่แม่ส้มมาเก็บผักกระถินมั่งตำลึงมั่งนะคะ มาพร้อมกับเด็กน้อยอาโปค่ะ แม่ส้มชอบเก็บผักกินจ้ะหลังจากที่ไปเก็บผักแล้วนะ แม่ส้มก็จะมาเด็ดใบมะกรูด มะกรูดบ้านแม่ส้มสวยมากเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ จะมาโชว์แค่ว่าทำไมเขาดกขนาดนี้เนาะ ลูกเยอะมากแล้ววันนี้เราก็จะมาทำแกงป่านะคะ แกงสับนกแม่ส้มก็จะมาใช้ใบกะเพราที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ถึงคิวต้นนี้จ้าใช้ทั้งใบกะเพราแล้วก็ใบยี่หร่าเลย ทอดปลาทูเอาไว้กินกับน้ำพริกกะปิค่ะ ทอดให้หัวกรอบๆนะคะ เพื่อนๆนี่ก็ต้องทอดน้ำมันนี่ตอนแรกเป็นน้ำมันใหม่นะเพื่อนๆวันนี้ไฟดับจ้ะแม่ส้มก็เลยต้องหมุนตัวหาแสงหน่อย อันนี้จะตำน้ำพริกกะปินะคะ ใช้พริกแห้งแล้วก็พริกสดค่ะ ใส่กะปินิดเดียวตามเคยนะคะตำยาประมาณนี้เดี๋ยวแม่ส้มก็เดินไปปรุงตรงนู้นนะคะ นี่ก็จะมืดๆหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะไฟดับตั้งแต่เช้าเลยจ้ะอันนี้สำหรับการแกงนะคะ ใส่ พริกแกงร้านพี่โจ้ค่ะ เติมผงปรุงรสและอันนี้ก็เป็นปลาสับค่ะปลาเล็กปลาน้อยสับนะคะ ซื้อมาจากชัยนาทนั่นแหละค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้นิดหน่อย แล้วก็เคี่ยวต่อค่ะ เคี่ยวต่อแล้วอันนี้เป็นมะละกอสับนะคะมะละกอสับใส่จริงๆ แกงเนี่ยมันต้องใส่ มะละกออย่างเดียวก็ได้ ใส่ใบยี่หร่าแล้วก็ ใบกะเพราลงไปหอมมากๆ ไปจัดจานกินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ส้มอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีน้ำพริกกะปิ มีแกงสับนก ใส่มะละกอแล้วก็ใส่ หน่อไม้ดองไปนิดหน่อยค่ะ วันนี้ไฟดับเพื่อนๆแม่ส้มก็เลยต้องออกมานั่ง หน้าบ้าน อันนี้คือทางขึ้นบ้านไปชั้นสองนะคะ น้ำพริกกะปิแบบข้นๆเลยจ้ะ มา วันนี้ทุลักทุเลมากไฟดับถึง5 โมงเย็นเลยค่ะเพื่อนๆ มีปลาทูทอด แล้วก็มีมะเขือทอด แซ่บ ของโปรดของเราอยู่แล้ว น้องเวครับ หยิบน้ำให้แม่หน่อยลูก ลูกชายลูกสาวอยู่ในห้อง มา ได้ยัง กินหน่อไม้ก่อน น้องเวมาสวัสดีเพื่อนๆไหม ขอบคุณครับ มาสวัสดีตรงนี้ ไม่เอา ฝนเริ่มออกหน่อไม้เริ่มมาแล้วจ้ะ หวานมาก ตำลึง อร่อย ชะอมค่ะ หนึ่งวัน <laughs> มาลูก เอาอะไร
ป้าตู้ แต่หนูไม่กล้าใช้มือ
อืม อืม
แม่เอาน้องไหม
หืม
เอาน้องไปสวัสดีด้วยไหม
<laughs> มีผักเสี้ยนดองด้วยนะ ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ผักเสี้ยนต้องเปรี้ยวๆเนาะ นี่ยังไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ
ขอลองกินกับข้าวบ้างได้ไหม
ข้าวเผ็ดมาก
ไม่กิน กินแต่ปลา
อย่าโดนกล้องลูก นั่งก็ได้นั่ง เข้ามาในกล้องหน่อย หยบมา หยบมาหลังแม่ อืม
มีน้ำขวดอีกขวดนึงนะ
ไม่เป็นไรเอาไว้อย่างนี้ ไฟดับร้อนมาก
อด
วางไว้เลย
กินเลย ปลาทู ปลาทู
เมื่อเช้ากินข้าวไปแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าแม่ไม่เอาข้าวให้น้องกิน
แค่อยากกินเอง
อืม
ไม่ได้หิว
อือหือ
แม่กิ้งกือ
หืม
โดนมดกัดอยู่น่ะกิ้งกือ
อืม
อดกินเลยน้ำ
แมงวันเริ่มมา
เพราะตัวเราเหม็น
จริงเหรอ ชอบชะอม อืม ตำลึง
ความเปรี้ยวมาได้ไง
เหรอ
ลมเย็นมาก
อือหือ
ไฟดับแต่ก็ไม่เป็นไรมีลม แม่
ครับ
ลมมันเกิดมาขึ้นมาได้ยังไงลมอ่ะ
อือหือ ลม เพื่อน ตอบลูกไม่ได้อะ แซ่บไหมลูก
อยากลองกินปลาทูกับไอ้น้ำมันนี้มั่งอะ จะรสชาติเป็นยังไง
ได้
แม่เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปในห้องนั้นนะ มาถึงน้ำแกงส้ม
อ๋อ
ขอปลาทูชุบน้ำจิ้ม
น้องมาฝั่งนี้ไหม
แกงส้มหน่อย น้ำจิ้มแกงส้ม อยู่นี่แล้วนะ
อืม
มันมีเนื้อไหมน่ะ
อืม
แล้วแม่กินทำไม
กรอบ มีแคลเซียม
ฮะ
ตักข้าวมากินกับแม่ไหม
ไม่อะ
ข้าวแม่หมดอ่ะ อยากเติมข้าวมาก
มันไม่หมดหรอ
กลัวโดนใช้เหรอ อร่อยน้ำพริก ยังไม่ได้กินเลย ชิมสักหน่อย เดี๋ยวจะน้อยใจ น้ำแกงอร่อยไหมลูก
แม่จิ้มน้อยไปอะไม่มีรสชาติ
เนาะ
ไม่น้ำหกไปเอาน้ำแป๊บนึง
เดินดีๆนะลูก เสียวจัง ขออภัยนะคะ ทุลักทุเลไปหน่อย ลูกก็แบบงงเงง ระวังโดนกล้อง
เย็นนิดนึง
ระวังโดนกล้อง
เย็นนิดนึง
อืม
แต่อย่างน้อยก็เย็นแหละ
ระวังหกอีก
ขอน้ำหน่อยปลา ชุบน้ำแกงเยอะๆเลยนะให้แซ่บ เยอะ โอเค
ระวังก้างนะลูก แซ่บ เคี้ยวด้วยดีสิลูก น้องปัญญา อยากมีส่วนร่วม หลานอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ อากาศมันร้อน เป็นไง
อ๋อ อนุญาตข้ามนะ
ระวัง นั่น <laughs> ระวัง
ไปละ เดี๋ยวนะ โอ้ย
อร่อย อ่อนมาก หน่อไม้ค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ